สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องของสงกรานต์นะคะ มื้อนี้จะพาไปตามแนวทางของพอสอค่ะ ให้พอสอแก้มือเนาะค่ะพี่น้อง งวดวังหันกะหลุดไปนะคะ หลังจากเขาทั้งบนทั้งล่างงวดหนึ่งค่ะ งวดนี้ งวดวังวันที่อ่าหนึ่งตุลาคมหกเจ็ดเลยหลุดค่ะพี่น้อง แต่งวดวันที่ สิบหก ตุลาคมหกเจ็ดนี้ พอฝันแล้วค่ะพี่น้อง พอฝันเห็นเลข อยู่ในจอโทรทัศน์ค่ะพี่น้อง สามตัวหางเดียวค่ะพี่น้อง เอาเว้าแล้วเฮากะ เพิ่นจะฝันจังไดแน่นะคะ ได้สามตัวหางเดียวอีหลีบ่ค่ะ เฮาก็ไปตามกันเลยนะคะ
นั่นล่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะ
อ่า
วังหันเป็นไดงวดวังหันก็ขอโทษขออภัยแม่นบ่พ่อ
อ่าบ่เข้าบ่เข้า
<laughs> มันเข้ามาสองงวดซ้อนแล้วบ่แม่นติเฮ็ดเฮ็ดเออ เข้ามาอ่าแม่นบ่พ่อเข้ามา มันเข้า มันเข้าอันบนกับล่างเนาะ เข้าบนเข้าล่างเนาะบ่แม่นสองงวดซ้อน
แม่นแม่น
แต่ว่ามันเข้าบนเข้าล่างมางวดหนึ่ง
อืม
เนาะของพ่อเนาะ งวดนี้งวดวังหันก็เลยหลุดก็บ่เป็นหยังเนาะเลขก็มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะเนาะอืมเป็นจั่งใดค่ะ แต่ว่าเสียดายแต่ได้ยินแต่ว่านกฮ้องของอ่าแม่บ้านเนาะค่ะเนาะ
อ่า แม่น
เพิ่นหั้นได้ซื้อบ่บุ
บ่
บ่ได้ซื้อเลยติ เออบ่ตัดซื้อมันชอบออกทางหน้าเลขเอางวดนี้งวดวันที่สิบหกตุลาคมอ่าหกเจ็ดพอแก้มือให้ เอฟ ซี เด้อ
อ่า
<laughs> แก้มือให้ เอฟ ซี เด้อ <laughs> ถ้าเก่าน่ะมันจะหลุดงวดสองงวดมันก็จะเข้านะ เป็นจั่งใดเนาะความฝันพองวดสิบหกตุลาคมหกเจ็ดนี่
ความฝันก็ก็ฝันเห็นเลขที่เก่าล่ะ
อืม
เห็นฝันเห็นเลขหนึ่งสามสาม
อืม
อืม
ฝันเห็นลอยมาหรือจั่งใดพ่อ
เห็นคล้ายๆว่าได้เบิ่งนั่งเบิ่งโทรทัศน์นี่ล่ะ
อืม
เบิ่งในโทรทัศน์
ค่ะ
หนึ่งสามสามยังเฮานั่งเบิ่งโทรทัศน์นี่ล่ะ
อ๋อ
ตั้งจำได้อะ
มันมันสิเห็นขึ้นในจอบ่พ่อ
อ่าอยู่ในจออยู่ในจอโทรทัศน์
อืม มันหันเห็นโลดเนาะ
หนึ่งสามสามก็ตัดออกมาแล้ว มีสามสามมีหนึ่งสาม
อืม
บาดนี้ก็มาฝันเห็นน้องไผ่น้องไผ่โกนหัว ย่างหันหลังให้ย่างหันหลังให้แล้วก็เป็นคนโกนหัวคือคนคือยังเล่าบวชชีนี่ล่ะ
อืม อืม
อืม
น้องไผ่
เอออายุเราก็หกสิบสาม
อืม
หกศูนย์นี่แหละ
หกสิบสาม หกศูนย์นี่อันใดค่ะ หกศูนย์
หกศูนย์เราตีว่าโกนหัว
โกนหัว
อืม
หัว หัวโลน
หัวโล้นเป็นคนหัวโล้นคือคนบวชชี
อ๋อ อ๋อ
อ่าคิดว่าจั่งซั้นนะก็เลย
เป็นหัวโลน หัวน้ำหาน้ำหก
แม่น
เลยเอาหกศูนย์แม่นบ่พอ
เลยเอาหกศูนย์อืม
ศูนย์ หกศูนย์ อายุเพิ่น
หกสิบสามปี
หกสิบสามปี
อืมนี่ก็ฝันนี่เลขตัด
อืม เคยฝันเห็นเพิ่นจักเที่ยบ่พอ
บ่บ่บ่เคยเห็นบ่เคยฝันจักเที่ย
อ๋อ แล้วเพิ่นเฮ็ดงานอยู่ไสหรือว่าเพิ่นอยู่ไส
เพิ่นทำงานอยู่กรุงเทพทั้งผัวทั้งเมีย
โอ้ อังเห็น เห็นเป็นโกนหัว
น้องไผ่
อืม อายุหกสิบสาม
แต่ว่าเป็นคนจีนนั่นแหละน้องไผ่เป็นคนจีน
เอาติโอ
อืม้
ตีเอาหกศูนย์
จับตัวนี้นำแน่น่ะ
จ้ะ ตัดอยู่ค่ะ อืม
ตาตา
อันนี้พ่อสอเห็นเลขเนาะ
อ่า
เห็นเลขอยู่ในจอโทรทัศน์ปะติ
อืม
อืม มันก็เลข
แล้วที่ มานี้ฝันว่าเด็กน้อยมันขี่แข่แข่ใหญ่เด้
อืม
อีตัวซ้ำนี่ละเออที่เจ็ดเก้าถึงนี่
อืม
จระเข้ใหญ่
อีกเป็นคืนต่อมาหรือใน
คืนต่อมาคืนต่อมา
อ๋อ คืนที่หลัง
แต่ว่าเด็กน้อยไปนั่งร้อยเล่นอยู่เอามันคือบ่กัดเด็กน้อยคิดอยู่เด้
อืม เด็กน้อยอยู่เทิงหลังแขบ่พอ
แม่น หลังแขก
เด็กน้อยผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชายเด็กน้อยผู้ชาย
เอาติ
นั่ง
โอ้ย เด็กน้อยมันก็สิบหกแล้วพอ เด็กน้อยผู้ชาย สิบหกสิบห้าแล้ว
แม่นบ่
ฮะ เอาคือสิว่าสิบเจ็ด จระเข้มันก็เจ็ดอยู่ มันมีเจ็ดอยู่เพิ่นพอว่าเพิ่นตีเอาเจ็ดเก้าแม่นบ่พอ
จัก
อืม จระเข้มันก็น้ำ น้ำเจ็ด
นั่นเจ็ดจระเข้ตัวใหญ่มันก็ต้องเป็นเก้าคือเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนี่นะนี่คิดว่านะ
อืมพอคิดว่าตัวนี้เนาะ
แม่นอืมคิดว่าตัวนี้
อืม พ่อก็เลยว่ามันสิมีเจ็ดแต่ว่าเด็กน้อยพันขี่ขี่หลังบ่พ่อหรือจั่งใด
แม่นขี่หลังร้อยเหรียญอยู่
เอ้าเด็กน้อย
เหรียญมันกันกับแขนละ
อืม
ร้อยเหรียญ
เด็กน้อยก็มีสิบห้าสิบหกเท่านั้นแหล้วเด็กน้อยผู้ชายแหม นี่ อันนี้ก็คืออัน
เนาะ
อันแอดจะตีให้สิบห้าสิบหกนำเด้อเด็กน้อยเนาะ แต่ว่าพอตีเอาแม่นพอตีเอาก็เจ็ดเจ็ดเก้าเนาะค่ะเนาะเอาเอาตามพอตีก็คือเจ็ดเก้า
เด็กน้อยก็หนึ่ง
มันฝันเป็นฝันสามเทียแม่นบ่พอ
แม่นแม่นฝันสามเที่ย
อืม เป็นฝันสามเทีย ผู้ลางคนก็ตีแปดอยู่ดอกแต่ว่าคันตีไปหลายมันก็หลายเอาที่พอตี
อืม
เนาะ
แม่นแม่น
มันเข้าก็เข้าหั้นตั่วแม่นบ่หั้นน่ะ
คุณ
หรือว่า เอฟ ซี สิตีเอาก็แล้วแต่เพิ่นเนาะค่ะ
แต่ละคนฝันบ่คือกัน
อืม อันพอเห็นเลขนี่ก็สาม สามโตเนาะพอเห็นเลขก็เลยแยกแยะให้อยู่ดอก
แยกแยะมันก็เลยเป็นกลายเป็นหลายตัวเนาะ
จ้ะ ว่าหลายก็บ่หลายเพราะว่ามันเป็นเลขหนึ่งสามสาม อันนี้ก็อายุน้องไผ่เนาะค่ะ
อยู่น้องไผ่
อืม
ยิ่งเราบวชชีโกนหัว
อื ม เอามาฝันเห็นเด็กน้อยขี่จระเข้ ก็มีแค่นี้แม่นบ่ค่ะความฝันของพ่อ
แม่นแม่นมีแค่นี้มีแค่นี้
อืม เพราะว่าคันนั่นก็ ขี่จระเข้แล้วก็ว่ายน้ำนำกันแม่นแม่นบ่พ่อกับจระเข้
แม่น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 ้
โอ เด็กน้อยน้าน้ำมันก็น้ำหนึ่งอยู่แล้วเด็กน้อยก็น้ำหนึ่ง ผู้ชายก็น้ำหกน้ำห้าเนาะ
อืม
คันผู้หญิงก็สิน้ำสี่นะ
เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด
เลยเอา
แค่นี่เป็นเจ็ดน้ำก็หนึ่งเด็กน้อยก็หนึ่ง
เด้ อืมเอาเอาหนึ่งเจ็ดลงไปอีก นั่นล่ะ แต่ยันว่าอยู่วังหันแต่ยันว่าหนึ่งเจ็ดเอา หนึ่งเจ็ดนำเด้อค่ะ จะเป็นหลายโตก็ให้เพิ่นใช้วิจารณญาณในการรับชมเอาค่ะพี่น้อง ตัวใดมักเฮาก็จังจัดเด้อค่ะ ตัวใดบ่มักเฮาก็ ผ่านนะคะเนาะ เอาตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางเอาพอก็มี ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ
แม่นจำนี่แหละ
ค่ะ ค่ะขอให้แก้มือให้ได้เนาะพอเนาะงวดวันที่สิบหกตุลาคมหกเจ็ดนะคะ
<laughs>
นี่แหละค่ะ เลขพศก็เลย เอา พี่น้อง เอฟ ซี เอาง่ายๆตีง่ายๆพอสอก็เห็นเลขหนึ่งสามสามนะคะลอยโอ้ยอยู่ในอ่าอยู่ในจอโทรทัศน์ค่ะพี่น้อง แล้วก็ฝันเห็นอ่าน้องไผ่โกนหัว เพิ่นก็เลยเอาอายุน้องไผ่ก็หกสิบสามปี เพิ่นตีเอาโกนหัวกะอ่าหกศูนย์ว่าซั่นเพิ่นว่า หัวก็น้ำหาน้ำหกแต่ว่าบ่ได้เพิ่มหาศูนย์เด้อพี่น้อง แต่ว่าก็ลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อหาหรือว่าหกหรือว่าหกหรือว่าห้านี่แหละค่ะ มันจะมาเนาะค่ะ เอาอันนี้ก็พอสอก็ฝันเห็นจระเข้เด็กน้อยขี่จระเข้เล่นน้ำพ่อก็เลยตีเจ็ดเก้าแล้วก็เด็กน้อยก็เป็นผู้ชายก็หนึ่งหกหนึ่งห้าค่ะ แอดตีให้และก็หนึ่งเจ็ดเป็นอ่าเพิ่นว่าแข่น้ำเจ็ดแข่เล่นน้ำก็เลยเอาหนึ่งเจ็ดใส่น้ำเด้อค่ะพี่น้อง เป็นแนวทางซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะงวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม หกเจ็ด ค่ะ เอาขอขอบคุณพศเด้อค่ะเด้อ
คร
ที่ให้แนัวทางทางช่องนะคะ
บ
ให้แนวทาง
โชคดีทุกคนทุกคนเด้อ
ขอให้โชคให้หมานนำพศค่ะ ขอคนละไลค์คนละแชร์ให้กับพศคือเก่าล่ะค่ะ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ